<laughs> สู้กับน้องเหรอลูก ฮะเล่นกับน้อง น้องมันดื้อเหรอ น้องดื้อมากเลยแม่ เด็กน้อยซุมนี่มันขี้ดื้ออีหลีเด้นี่ มันจะดื้อเฮ็ดหยังกันนี่หึ หยอกกันเบิดมื้อ <laughs> ดื้อจริง <laughs> มาสิมาสิมาสิ มา มาสู้นะสู้นะมาเข้ามา เข้ามาเข้ามาสิเข้ามา เข้ามาเลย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  โอ้ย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  เข้ามา ทำน้องเบาๆนะเงิน เอาทีบเอาทีบเอายันไว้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 เอายันไว้ยันไว้ยันคอไว้ <laughs> เอาต่อยเอาต่อยเอาต่อยเอายันไว้ยัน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  อืม อืม เตะตูดเตะเตะเตะตูด แม่จะปากน้อง ไม่อยากเข้ากล้องเหรอเขามั่งเหรอเอออยากเข้ากล้องนะ อยากเข้ากล้องด้วยแม่ จะเป็นดารากับเขาด้วยเหรอ ฮะ วันก็อยากเป็นดารา อยากเป็นดาราหน้ากล้องมั่ง ไม่ต้องมาจับขามาม่าเลยนะอยากเป็นดารามั่งครับ <laughs> เรียกน้องเลย อย่าโซนบอกดิ อย่าโซนนะ มันแม่ตีนะ มานี่เลยมีบุญมานี่เลยบอกน้อง มานี่เลย มาสู้กับพี่เงินเดี๋ยวนี้เลย บนมีบน เล่นข้างนอกแล้ว ทำอะไรอ่ะ เที่ยวแล้วไปเที่ยวแล้วไปไหนล่ะมีบุญ สู้พี่ทองหล่อไม่ได้สักคนนะไม่ชนเลยเนี่ย มาซี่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  มาซี่มาซี่มาซี่ มาซี่มาซี่นี่นี่กอดคอตีเข่ากอดคอตีเข่า ซี่เอาซี่เอาซี่สู้นะสู้นะ <laughs> เอาซี่เอาซี่ เอาซี่เอาซี่นี่ตบหน้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำพุงหนู อย่ากัดพุงหนูอย่ากัดพุงหนูอย่ากัดพุงหนูโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ากัดพุงหนูโอ้ยอันนั้นอะไรอะ เลอะอะไรน่ะ พื้นแม่เลอะอะไรสี คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องสนาพเพลิน Official ด้วยนะคะเจ้าสองแสบมันทะเลาะกัน <laughs> พี่กับน้องเขาเล่นกันนะคะหยอกกันนะคะทุกคน แม่จะไปเช็ดพื้นก่อน สียาโกกผมหล่นใส่พื้นแน่เลยเนี่ย อืมอ้าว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 ไม่ยอมจบไม่ยอมจบ ไม่ยอมจบไม่ยอมจบนะคะไม่ยอมจบนะตัวน้อยเนี่ยไม่ยอมจบ